ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมาย นั่นเองนะครับผมครับวันนี้ก็ เล่าเหตุการณ์นะครับว่าไฟไหม้ รถอ้อยอีกแล้วนะครับผมเมื่อเช้านี้ก็ไฟไหม้สายไฟฟ้านะครับอยู่ที่หน้าวัด อรัญญิกาวาสตอนนี้ก็ ไฟไหม้อ้อยไฟไหม้รถอ้อยนะครับไปชนเสาไฟฟ้า นะฮะ ไปชนเสาไฟฟ้านะครับ พลิกคว่ำนะครับ ทางเลี่ยง เมืองนะครับ ไปดงหวายนะฮะ จึงทำให้ไฟฟ้าดับ นั่นเองนะครับผมโอ้ ก็เหตุอันตรายนะครับผมนะฮะ ในช่วงนี้แดดก็ไอเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับผมนะฮะ ยังไงก็ขับรถระมัดระวังนะครับรถอ้อยนี่ก็ นะครับบรรทุกเกินหรือว่าอาจจะเอียงนะครับพอเอียงไปแล้วตกหลุมตกบ่อก็พลิกคว่ำนะฮะชนเสาไฟฟ้านะครับเมื่อคืนนี้นะทำให้ไฟฟ้าดับนะครับ เราไปดูภาพเหตุการณ์พร้อมๆกันนะครับอยู่ที่วังเดือนห้านะครับถนนวังเดือนห้านั่นเองนะครับถนน เลี่ยงเมืองนะครับทางไปดงหวายหายโศกนั่นเองนะครับผม เราไปดูภาพเหตุการณ์กันเลยนะครับ เอาภาพแรกกันแล้วกันนะครับผม นะครับภาพแรกนะครับผมนะฮะนี่รถ นะครับ ขนอ้อยนะครับรถขนอ้อยนะฮะเสียหลักชนเสาไฟฟ้า นะฮะ ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ นะครับผม นะเสาไฟฟ้าทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้นะฮะ ก็ พลเมืองดีนะครับผมแจ้งเหตุนะครับ รับแจ้งนะครับสภ.บ้านผือนะครับรับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีรถ10 ล้อบรรทุกอ้อยนะชนเสาไฟฟ้า นะฮะ ถนนวังเดือน 5ทางไปดงหวายหายโศกนั่นเองนะครับผม ทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับ ชนเสาไฟฟ้าทำให้ไฟฟ้าดับ เจ้าหน้าที่สภ.บ้านผือก็ประสานงานทาง ไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับแล้วก็ประสานงานรถดับเพลิง นะครับผม หน่วยบรรเทาสาธารณภัยนะฮะ เทศบาลอำเภอบ้านผือ ได้รุดไปที่เกิดเหตุไปดับเพลิงนะครับแล้วก็ประสานงานทางเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบ้านผือนะฮะให้ตัดไฟอย่างเร่งด่วนแต่งั้นก็ขยายวงกว้างนะครับผมจะทำให้ ไหม้ นะครับบ้านเรือนประชาชนได้ช่วงนั้นก็เป็นหญ้ารกด้วยนะครับผมนะฮะ ภาพแรกนะภาพที่สอง นะครับก็ดูภาพที่สองต่อไป นี่ครับผมอ้อยฮะไหม้เกรียมเลยนะครับผม นะฮะอันตรายมากนะครับช่วงนั้น นะฮะสงสัยเสียหลักนะฮะมากลางคืนนะครับ ถนน วังเดือนห้าทางไปดงหวายหายโศกนั่นเองนะช่วงนั้นก็เป็นโค้งนะฮะเอียงนะครับผม เลยบังคับรถไม่อยู่นะครับชนเสาไฟฟ้านะครับผม นี่นะครับ ดูนะครับผม พลิกคว่ำนะครับหงายท้องเลยนะครับผม ก็เบื้องต้นก็เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบนะครับผมแล้วก็ บันทึกภาพในที่เกิดเหตุ แล้วก็สอบถาม ผู้เห็นเหตุการณ์นะครับผมผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็ รายละเอียดแล้วบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นะครับไว้เป็นหลักฐาน เพื่อสอบ ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะฮะรถ10 ล้อ คันนี้บรรทุกอ้อยนี้ เกิดเหตุได้อย่างไรนะครับผม ก็คนขับรถนะครับขับรถ10 ล้อนะครับต้องไปสอบสวนนะพนักงานสอบสวนจะสอบสวนหาข้อเท็จจริง ว่า ขับมาแล้วหลับในหรือเสียหลักนะครับทำให้ ทรัพย์สินทางราชการเสียหายนั่นเองนะครับ นะ โอ้เมื่อคืนนี้นะครับผม รถอ้อยพลิกคว่ำชนเสาไฟฟ้าทางเลี่ยงเมือง ไปดงหวายหายโศกจึงทำให้ไฟฟ้าดับเมื่อคืนนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะก็ของเมื่อคืนนี้ครับ คืนนี้ก็อาจจะเป็นวันที่28นะครับ28นะฮะเพราะว่าเลย เที่ยงคืนไปแล้วก็เป็นวันที่28นะเมื่อคืนนี้นะครับผมนะทำให้โซนไฟฟ้าฝั่ง วังเดือน5ดับ นะฮะ ก็ทรัพย์สินทางราชการเสียหายนะครับผม หน่วยดับเพลิงนะฮะเทศบาลตำบลบ้านผือก็ไปดับเพลิงเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่บันทึกภาพแล้วก็บันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ไป สอบปากคำ นะฮะ ขับรถพ่วง อาจจะตรวจหาสารยาเสพติดก็ได้นะครับผมนะฮะนี่3ภาพนี้ครับผมในการไฟลุกไหม้เลยนะครับผม นี่นะครับ ตรงทางโค้งพอดีนั้นนะครับผมเนี่ยโค้งเนี่ยครับผม นะฮะสงสัยจะ มองไม่เห็นหรือยังไง นะหรือว่าสายหรือว่าอ้อยนี้ไปเกี่ยวสายไฟ นะครับก็เป็นหลายประเด็นนะครับผมยังไงก็เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนก็คงจะสอบสวนข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ข่าวคืบหน้าจะรายงานให้ทราบนะครับผมในเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองช่วงนี้ก็เจ้าหน้าที่ สอบปากคำแล้วก็ พิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่รถ10 ล้อ บรรทุกอ้อยเนี่ย จนเสาไฟฟ้านี่ครับผม ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับรู้ผลครับผมเพื่อจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับ นี่นะครับผม นะฮะ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะ สถานีตำรวจภูธรบ้านผือ ขอขอบคุณพันตำรวจเอก นวกิจนวการพาณิชย์นะฮะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านผือนะครับผม ในความสำคัญแล้วก็ขอขอบคุณพนักงานสอบสวนสภ.บ้านผือแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆนายนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปตรวจสอบนะครับที่รถอ้อยนะครับที่ชนเสาไฟฟ้านะครับทำให้ทรัพย์สิน ทางราชการเสียหายนะครับผมทำให้ไฟลุกไหม้ ประชาชนเดือดร้อนนะครับ ไฟฟ้าดับ เมื่อคืนนี้นะครับผมนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณเทศบาลด้วยนะครับผม หน่วยป้องกันสาธารณภัย นะครับเทศบาลตำบลบ้านผือด้วยแล้วก็ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ อำเภอบ้านผือด้วยนะครับผม สาขาบ้านผือด้วยนะครับผมที่ดับไฟได้ทัน เหตุการณ์นะครับก่อนจะลุกลามไป เป็นวงกว้างนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายนะครับผม YouTube บ้านผือทีวีนิว Google นะครับผมเขียนไปเลยนะครับบ้านผือทีวีนิวนะครับข่าวสารข้อมูลก็จะขึ้นมาเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับที่ Google เขียนได้เลยนะครับ แล้วก็ TikTok วราพรพาเที่ยวนะครับ นะแล้วก็ฝาก ห้องเสื้อวราพรนะครับประสบการณ์มากกว่า30 ปีห้องภาพดีเจเจ๊เอนะ จำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพแล้วก็ถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจรก็แล้วกันนะครับแล้วก็แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับผมอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มนั่นเองนะครับขอฝากไปด้วยแล้วก็ขอฝากไปด้วยห้างทองแม่พิจิตรสาขา7ตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง 100% จากเยาวราชนะครับเปิดจันทร์ถึงเสาร์ปิดวันอาทิตย์นั่นเองอยู่ภายใน ตลาดนิยมนั่นเองนะครับ ได้หมดเวลาลงนะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ผม สวัสดิ์เครือพิมายนะครับ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว สวัสดีครับ ห้องเสื้อวราพรตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า30 ปีห้องภาพดีเจจ๊ะเอบ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอบ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ